โดนโดนตรงนี้ค่ะ
นางอัมพันธ์สุภาสร
โดนตรงนี้แหละ มันเอาโผล่ออกมาจากเนี้ย
ชาวบ้านหมู่บ้านร่มเย็น ตำบลคูคต
อ่าตรงนี้เลย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
แล้วก็พอขอโทษป้าก็หักรถไปตรง
พาทีมข่าว บี อีซี
ปีกว่าแล้วป้ามาทำมาหากินตรงนี้
News Tonight ดูจุดเกิดเหตุและเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของคืนวันที่
ปีกว่าแล้ว
สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ขณะที่เธอขับรถจักรยานยนต์เพื่อจะกลับเข้าบ้าน
มันขี่ออกมาทางนี้ค่ะมันขี่ออกมาตรงนี้ มันก็วิ่งมามาเสียหลักตรงนี้หาป้านี่ตรงนี้มันก็มาบอกว่าขอโทษนะป้ามันบอกขอโทษปุ๊บมันก็กระสากกระเป๋าป้าไปเลย ได้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพันแปดสิบ บาท แล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็บัตรประชาชน
ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง โดยพฤติกรรมของคนร้ายจะขับรถจักรยานยนต์ออกจากซอยย่อยที่เชื่อมต่อซอยหลักที่ผู้เสียหายใช้สัญจร ก่อนจะขับรถตัดหน้าพร้อมเข้ามากล่าวขอโทษ และลงมือก่อเหตุชิงทรัพย์กับผู้เสียหาย
แล้วพอถึงตรงเนี้ยมันก็พูดมาเนี้ยแล้วมันก็บอกว่าขอโทษครับไอตอนที่มันขอโทษครับพี่ก็เข้าใจว่าเออคนเราเหมือนเหมือนจะว่าไอ้นี่กันมันก็ขอโทษกันอะไรเงี้ยแต่มันมันก็กระชากไปเลย
คิดว่าเอ๊ะเขาจะขับชนก็เลยจอด แล้วเขาขับเข้ามาแล้วเขาก็บอกขอโทษครับนึกว่าเขาขอโทษเพราะเขาจะชนเปล่าเขาขอโทษแล้วเขาก็กับเอาเอื้อมมือมาค่ะตะปบกระเป๋าที่ได้ยินมาเขาจะพูดคำนี้ทุกครั้งที่เขาเกิดก่อเหตุ
อย่างเราเรามองนะเรามองภาพกว้าง
นางวราพรแตงวิชัยเจ้าของบ้านที่อาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่ายี่สิบปี
มองเส้นที่มันตัด
บอกว่า
เส้นหลักใช่ใช่
ช่วงนี้มีคนร้ายเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่หลายครั้ง และส่วนใหญ่มักจะเกิดเหตุในช่วงหลัง ยี่สิบ นาฬิกาไปแล้ว ซึ่งจะเป็นช่วงที่มีผู้คนสัญจรน้อย ประกอบกับภายในซอยค่อนข้างมืดและเปลี่ยว จึงทำให้คนร้ายก่อเหตุได้ง่ายขึ้น
ก็โดนสร้อยบ้างกระเป๋าบ้าง ส่วนมากคนที่โดนก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์และส่วนใหญ่น่ากลัวมันมืด ซอยมันมืดแล้วต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็เยอะ เป็นเงามืดอะค่ะมองเข้าไปจะเห็นเลยว่าไฟก็จะมีแต่ไฟสว่างก็คือสว่างเฉพาะหน้าบ้านของแต่ละคน ไฟทางก็มืดต้นไม้มันบัง
พันตำรวจโทสมเกียรติศรีมาคุป สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคตจังหวัดปทุมธานีบอกว่าทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายด้วยการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณจุดเกิดเหตุและเพิ่มการตั้งด่านตรวจในพื้นที่ให้มากขึ้น
ร้อยเวรสายตรวจเนี่ยมีการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้าย นะครับตรวจยึดมาแล้วเราก็จะมีการตรวจสอบตรวจสอบว่ารถคันนี้มีแจ้งหายไหมหรือมีการใช้ในการกระทำผิดไหมคือเราเชื่อแน่ว่าถ้าเราตรวจยึดรถไม่ติดแผ่นป้ายเยอะๆเนี่ยไอ้คนร้ายเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะมากระทำผิดเพราะคนร้ายใช้ยานพาหนะไม่ติดแผ่นป้ายตลอด
จากพฤติกรรมของคนร้ายมักจะขับรถจักรยานยนต์ออกตระเวนตามซอยที่เป็นจุดเปลี่ยวภายในหมู่บ้านเพื่อสังเกตทรัพย์สินของเหยื่อและหากสบโอกาสก็จะลงมือก่อเหตุชิงทรัพย์ทันที